ต้นทุเรียนที่เราปลูกแล้วเราไม่ได้คลุมหน้าดินนะครับเสร็จแล้วสิ่งที่เราพบเราเห็นก็คือ เมื่อเรารดน้ำลงไปแล้วนะครับผิวหน้าของดินนี้มันก็ได้รับน้ำเสร็จแล้วพอได้รับน้ำแล้วนะครับสักระยะหนึ่งมันก็จะมีแดดแผดเผานะครับจึงทำให้ผิวหน้านี้แห้งเวลาที่เรารดน้ำไปน้ำก็จะไหลลงนะครับน้ำก็จะไหลลงจากที่สูงสู่ที่ต่ำชะล้างลงไปไม่ซึมลงดินนะครับจึงทำให้มันแห้งนะครับแล้วก็ได้รับน้ำไม่สม่ำเสมอ วิธีการแก้ไขก็คือเราก็จะใช้อินทรีย์วัตถุที่เป็นพวกใบไม้นะครับหรือสิ่งเหลือใช้จากการเกษตร ซึ่งผมได้กล่าวนำไปแล้วนำมาใช้ปกคลุมหน้าดินครับมันยังเป็นตัวที่ ดูดซับปุ๋ยอินทรีย์วัตถุปุ๋ยเคมีทั้งหลายเหล่านี้เก็บเอาไว้เมื่อเราใส่เราก็จะใส่ทับถมกันบริเวณด้านหน้านะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวดูดซับเอาไว้ก่อนหลังจากนั้นเนี่ยเราดูดหลังจากที่เรารดน้ำแล้วตัวนี้ก็จะทำให้น้ำนะครับที่เรารดนั้นซึมลงสู่ด้านล่างนะครับเป็นตัวดูดซับอีกทีหนึ่ง ปัญหาเรื่องการเกิดกรด ในดินก็จะลดลงนะครับและอีกสำคัญหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือความชุ่มชื้นที่สม่ำเสมอนี้เอง รากของพืชนี้มันเกิดการแบ่งตัวออกมาหากินหน้าผิวดินนะครับซึ่งผมก็เคยทำคลิปเอาแล้วว่า เพราะฉะนั้นทำคลิปไว้แล้วนะครับว่าทำไมเราจะต้องคลุมหน้าดินเอาไว้นะครับมันก็จะเห็นรากนี้แผ่ออกไปเพื่อหาอาหารนั่นเองเพราะว่าถ้าอย่าลืมนะครับว่า ไม้ผลนั้นส่วนมากแล้วมันจะหากินบนผิวดินเพราะฉะนั้นเราจึงต้องทำหน้าดินให้หนาโดยการใส่ ปุ๋ยคอกก็ดีอินทรีย์วัตถุใส่ก็ดีใส่ทับถมกันไปเรื่อยๆเพื่อให้หน้าดินหนาเสร็จแล้วรากของมันก็จะฟูขึ้นมาตามนะครับอินทรีย์วัตถุที่เราใส่นะครับเพราะฉะนั้นรากมันไม่ได้ดิ่งลึกลงข้างล่างนะครับมันจะลึกลงข้างล่าง ก็ไม่เกิน50เซนแค่นั้นเองส่วนมากมันก็จะหากินบนผิวดินฉะนั้นการบำรุงหน้าดินจึงเป็นสิ่งที่สำคัญครับนะเพราะฉะนั้นเราต้องหมั่นเติมอินทรีย์วัตถุตลอดเวลานะครับเดี๋ยวเราก็จะพาท่านผู้ชมมาเติมอินทรีย์วัตถุนะครับ อินทรีย์วัตถุที่เหลือใช้จากการเกษตรเนี่ยแหละครับเราก็มาใส่รอบๆนี้ได้เลย นะครับ ใส่หนาอย่างต่ำก็ประมาณ1นิ้ว บริเวณรอบโคนนะครับ ที่คาดว่ารากจะไปถึงนั่นก็คือในบริเวณทรงพุ่ม จากนั้นเราก็ค่อยๆเติมลงไปเรื่อยๆเมื่อมีโอกาสการคลุมหน้าดินนี้จะช่วยลดอุณหภูมิบริเวณ ผิวหน้าของดินนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้รากเนี่ยมันมุดลงไป ลึกลงไปในดินนะครับเนื่องจากว่าลึกลงไปในดินนั้นมันก็ไม่ค่อยมีอาหารเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้น ก็จะทำให้ต้นทุเรียนไม่โตเพราะว่ามันขัดหลักการที่ว่าไม้ผลนั้นมันหากินบนผิวดินเพราะฉะนั้นเราก็จึงจำเป็นต้องเติมนะครับหน้าดินลักษณะนี้เราต้องเติมอินทรีย์วัตถุลงบริเวณหน้าดินอย่างนี้นะครับ การทำบ่อยเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นนะครับ เสร็จแล้วอันนี้ก็คือการคลุมเบื้องต้นนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะพาท่านผู้ชมไปดูต้น ที่ ผ่านการคลุมดินมาแล้วนะครับโดยการใช้เศษวัสดุเหลือใช้จากการเกษตรในสวนผมบังเอิญมันมีข้าวโพดเปลือกข้าวโพดอยู่ก็ใช้สิ่งที่เรามีตามนั้นนะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับเราก็มีการเติมปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยหมักที่เรามีอยู่แล้วก็เติมก็จะทำให้หน้าดินเนี่ยหนามากยิ่งขึ้นนะครับก็จะทำให้อินทรีย์วัตถุเหล่านี้ที่เราใส่ลงไปเนี่ยมันค่อยๆซึมซับลงไปในดินแล้วก็เวลาฝนตกแล้วเราให้น้ำมันก็จะซึมลงไปในดิน ก็จะทำให้ ทุเรียนของเรานี้ได้รับน้ำอย่างสม่ำเสมอและก็มีความชื้นผิวดินก็ไม่ร้อนนะครับดินก็จะไม่ร้อนเสร็จเรียบร้อยแล้วรากของมันก็จะแผ่คลุมบริเวณที่เรา คลุมอันนี้ไว้ก็จะจึงทำให้ต้นทุเรียนของเราเจริญเติบโตการคลุมหน้าดินนั้นยังไม่เพียงพอเราจะต้องทำหน้าดินให้หนาด้วยนั่นก็คือเราจะต้องมีการทับถมอินทรีย์วัตถุร่วมกับปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยใส่ลงไปทับด้านหน้าดินลงไปเรื่อยๆนะครับบางครั้งพอถึงรอบปีเราก็ต้องมีการ ขุดดินจากบริเวณด้านข้างมาถมเพื่อขยายให้รากมันแผ่ออกไปนะครับ เป็นรัศมีวงกลมนะครับเป็นลักษณะของวงกลมที่ขยายใหญ่ออกไปเรื่อยๆตามทรงพุ่มเพื่อที่รากของมันก็จะได้ออกไปไกลมากยิ่งขึ้นนะครับนั่นก็คือรากออกไปไกลเท่าไหร่พุ่มก็ออกไปไกลเท่านั้นนะครับในต้นทุเรียนเล็กเราก็จะเน้นการบำรุงที่รากเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นในต้นทุเรียนเล็กเราก็จะเน้น การบำรุงทางดินเพื่อที่จะให้รากทำงานได้มากที่สุดเต็ม 100% นะครับเพราะฉะนั้นมีอินทรีย์วัตถุอะไรนะครับเหลือใช้จากการเกษตรถ้าท่านสามารถหาได้ก็นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับถ้าหากไม่มีก็นำหญ้าที่ได้จากการตัดมาคลุมก็ได้นะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะผุพังย่อยสลายไปตามกาลเวลากลายเป็นอาหารของพืชได้ดีเช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นปลูกพืชแล้วอย่าลืมคลุมดินนะครับ ต้นไม้ของเราก็จะเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ ลองนำไปใช้ดูนะครับ